อยากล้มอยากตาย บ่เสียดายดอกเด้อชาตินี้ คันเป็นจั่งซี้ สิลี้ทนอยู่ทำไม เป็นยูทูบเบอร์ เที่ยวเจอเรือนจำถามไถ่ ทำคลิปออกมาทีไร ต้องเที่ยวไปเยี่ยมศาลอาญา อุกฮ้ายอุกหืน วันคืนยากนำปากท้อง เที่ยวย่างถือกล้อง ย้อนปากย้อนท้องมารดา ผู้ใดกะฮ้าย หาว่าถ่ายเขาไปนินทา จั่งแม่นอยู่ยากอยู่ซา จักเกิดมาเพื่อหยังแท้เรา หวังเอาเงินเข้ากระเป๋าเน้นๆ เช้าตกเย็น เที่ยวเป็นตากล้องจนเมา ทำเพื่อปากท้อง โดนฟ้องบ่มียามเซา ถ่ายใครก็เป็นเพียงเงา แต่ถูกเขาจูงเข้าเรือนจำ อยากตายบ่เสียดายดอกเด้อชาตินี้ คันเป็นจั่งซี้ คงลี้บ่พ้นเวรกรรม เป็นยูทูบเบอร์ เที่ยวเห่อผู้คุมเรือนจำ อยู่ไปคงเสียถั่วดำ ตัดเวรกรรมด้วยการลาตาย หวังเอาเงินเข้ากระเป๋าเน้นๆ เช้าตกเย็น เที่ยวเป็นตา คล่องจนเมา ทำเพื่อปากท้อง โดนฟ้องบ่มียามเซา ถ่ายใครก็เป็นเพียงเงา แต่ถูกเขาจูงเข้าเรือนจำ อยากตายบ่เสียดายดอกเด้อชาตินี้ คันเป็นจั่งซี้ คงลี้บ่พ้นเวรกรรม เป็นยูทูบเบอร์ เที่ยวเห่อผู้คุมเรือนจำ อยู่ไปคงเสียถั่วดำ ตัดเวรกรรมด้วยการลาตาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบางปะโอน
บางปะโอน
อะไรต่อไปครับ <laughs> กุ๊กกุ๊กคเนียทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มีเขาเรียกว่าแฟนคลับนะครับ มาจาก โอ้โห เขาบอกว่าเดินทางประมาณ
400 กิโล
400 กิโล จากจังหวัดอะไรครับ
อุดรธานีค่ะ
อุดรธานีนะครับ อำเภอหยังก่อ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมียง อำเภอเมียง
อำเภอเมืองนะครับ อุดรธานีนะครับ โอ้โห มาไกล
อำเภอเมียงค่ะ
จากหนองคายก็มา
อันนี้หนองคายสองคนค่ะ
หนองคาย ก็วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็มีแฟนคลับมาจากอุดรธานีนะครับ รู้จักเชฟจันจากสื่อโซเชียลนะครับ สื่อไหนครับ
เดินทางมาหลอยหลาย
มาจากลุงพลตอนแรก
อ๋อ มาจากลุงพลนะครับ
แต่ตอนนี้ยังติดตามอยู่นะคะ
มาจากข่าวคดีเด็กหายเนาะ ที่บ้านกกอกครับ จนกลายเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เหมือนครอบครัวเชฟจันเลยนะครับ ก็เป็นคุณแม่ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้องกันนะครับ ก็วันนี้จะไปไหนต่อนอกจากนี้ครับ
เข้าเพชรบูรณ์ นอนอยู่เพชรบูรณ์ แล้วก็จะไปเขาอะไรนะ ภูทับเบิก แล้วก็อะไรอีกอะ อะไรพูดมาลืมแล้ว
ภูทับเบิกแล้วไปไหน
ไปไหนบอกหน่อย
อ๋อ แล้วก็ไปผาซ่อนแก้ว
เออ ผาซ่อนแก้ว
ผมเกิดมามันยังไม่เคยไป
เออ อาจจะ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ